แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศค่ะ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันนะคะ คุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้รับสินค้าเกษตรราคาดีแน่นอนค่ะ รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ที่รอคอยในส่วนของกลุ่มตกหล่นนะคะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจาก DIT กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ซึ่งนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมค่ะ อธิบดีกรมการค้าภายในก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าขณะนี้ราคาสินค้าเกษตรสำคัญหลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะสินค้าที่ทางรัฐบาลมีโครงการประกันรายได้เกษตรกร ปรับตัวดีขึ้นมาก โดยเฉพาะมันสำปะหลัง ล่าสุดหัวมันสดอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาท45 สตางค์ถึง2บาท65 สตางค์ค่ะ หรือว่าเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่2บาท55 สตางค์นะคะคุณผู้ชม จากก่อนหน้านี้ค่ะที่ประมาณอยู่ที่2บาท30 สตางค์ซึ่งเป็นผลจากการที่กรมได้ขอความร่วมมือให้โรงงานผลิตเอทานอลนะคะรับซื้อหัวมันสดจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมันสะอาดกับกระทรวงพาณิชย์ ในส่วนของราคานำตลาดกิโลกรัมละ2บาท70 สตางค์ถึง2บาท80 สตางค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่เกษตรกรจำนวนมากเข้าร่วมโครงการมันสะอาด ที่กำจัดเศษสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เศษดิน แล้วก็พวกหญ้าพวกเหง้านะคะ รากออกก่อนขายน่ะ แล้วก็สับมันก่อนขายโรงงานเส้นนะคะทำให้ขายได้ในราคาที่ดีขึ้น แล้วก็ในปีนี้นะคะ กรมการค้าภายในได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มประสิทธิภาพ ในส่วนของมันสำปะหลังกับเกษตรกรเพื่อซื้อเครื่องสับมันที่ 650 เครื่องค่ะ อีกทั้งยังมีผลจากราคาส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังดีขึ้น โดยราคาส่งออกมันเส้นอยู่ที่กิโลกรัมละ8บาท69 สตางค์จากปีก่อนนะคะ8บาท13 สตางค์ค่ะ ส่วนแป้งมันนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ16บาท38 สตางค์จากปีก่อนอยู่ที่14บาท31 สตางค์ค่ะ ซึ่งในส่วนของอธิบดีกรมการค้าภายในก็ยืนยันว่าราคามันสำปะหลังปีนี้ดีแน่นอน เพราะทางกระทรวงพาณิชย์มีหลายมาตรการรักษาเสถียรภาพราคา อีกทั้งผลผลิตในประเทศยังไม่เพียงพอกับความต้องการใช้นะคะ คนยังแย่งกันซื้ออยู่ในเรื่องของมันสำปะหลัง ราคาก็ขยับขึ้น แต่ในช่วงนี้ผลผลิตออกมากขึ้นขอให้พี่น้องเกษตรกรชะลอขุดการขายมันออกไปก่อน เพราะถ้าขุดมากเกินไปนะคะ ราคาก็จะทำให้ล้นตลาด อาจทำให้ราคาลดลง ควรเก็บไว้ขายในช่วงราคาที่ดี ซึ่งมีกระทรวง ในส่วนของกระทรวงต่างๆนะคะ มีมาตรการช่วยเหลือในการเก็บหัวมัน แล้วก็ชะลอการขายด้วยค่ะ ซึ่งนายวัฒนาศักดิ์เสือเอี่ยมก็กล่าวไว้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของกลุ่มตกหล่นนะคะ ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ว่าจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรนะคะสำหรับกลุ่มตกหล่นค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมหากชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ